รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีเมืองไทยนะครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยทางททบห้าแบบนี้เวลาดีเที่ยง ยี่สิบ นาทีโดยประมาณกับผม khem.monthon ดำเนินรายการครับรายการของดีเมืองไทยยังคงเสาะแสวงหาเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับทั้งศาสนาวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตการเป็นอยู่รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจและไม่พลาดกับเรื่องราวของอาหารการกินด้วยนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสิ่งใดนั้นแน่เกี่ยวข้องกับศาสนาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะบุกไปถึงเมืองน่านนะครับซึ่งเป็นพระธาตุที่เก่าแก่แล้วก็ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวน่านมาอย่างช้านานนั่นก็คือพระธาตุแช่แห้งเมืองน่านนั่นเองนะครับซึ่งชาวน่านนะครับแล้วก็ผู้คนในละแวกนั้นให้ความเลื่อมใสศรัทธาและก็นับถือเป็นอย่างมากจะมีที่มาที่ไปอย่างไรและก็น่าสนใจมากน้อยเพียงไหนไปติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้เลยครับ
พระธาตุแช่แห้งปูชนียสถานคู่เมืองน่านมีประวัติการสร้างกล่าวเป็นสองความ ความแรกเป็นตำนานย้อนไปถึงครั้นพระพุทธกาลว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยเสด็จมาถึงคีรีภูเพียงเมืองนันทบุรีพระราชทานพระเกศาไว้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาคราวหนึ่งและได้ตรัสไว้ว่าเมื่อเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระบรมธาตุพระหัตถ์เบื้องซ้ายจะมาบรรจุณสถานที่นี้เป็นคำรบที่สองต่อมาในสมัยพระเจ้าธรรมโศกขุดพระบรมธาตุแจกไปยังมหานครทั้งหลายเมืองนันทบุรีได้พระธาตุมาประดิษฐานณคีรีภูเพียงเป็นคำรบที่สามสมัยพระยาการเมืองได้รับพระราชทานพระบรมธาตุเจ็ดองค์และพระพิมพ์ทองคำยี่สิบองค์จากกรุงสุโขทัยโปรดนำมาประดิษฐานณคีรีภูเพียงเป็นคำรบที่สี่ในครั้งนี้ได้มีการสร้างเวียงณดอยภูเพียงซึ่งระหว่างที่มีการขนไม้สำหรับการก่อสร้างไปแช่น้ำในลำน้ำแม่เตียนทำให้น้ำเหือดแห้งไปหมดเมืองนี้จึงได้ชื่อว่าภูเพียงแช่แห้งพระบรมธาตุของเวียงภูเพียงแช่แห้งก็เรียกชื่อว่าพระธาตุแช่แห้งด้วย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลบ้าง ไม่ตกต้องตามฤดูกาลบ้างนะครับ ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมด้วยละกันนะครับ แต่ช่วงนี้แหละนะฮะเป็นช่วงที่สัตว์น้ำนะครับหารับประทานได้ง่ายมาก โดยเฉพาะปลานะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการทำปลาเผาเกลือนะฮะซึ่งพิเศษมากเลยเป็นปลาทับทิมนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีทั้งการเลี้ยง ตามธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงเพื่อนำมาจำหน่ายเป็นอาหารด้วยนะครับจะน่าสนใจน่ารับประทานขนาดไหนนะไปติดตามได้ในเรื่องราวของปลาทับทิมเผาเกลือนะครับที่ร้านอาหารแพแม่น้ำในตลาดน้ำวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราถ้าพร้อมแล้วเตรียมน้ำลายสอกันได้เลยครับไปเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการทำส้มตำปูม้าที่อร่อยอร่อยวันนี้ติดใจครับจะพามาเจอกับของรับประทานนะฮะเป็นร้านอาหารแพแม่น้ำนะครับที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่วัดสมานรัตนารามนี่เองแต่ว่าวันนี้จะมาหาเมนูเกี่ยวกับสัตว์น้ำปิ้งปิ้งย่างย่างอะไรแบบนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูดีกว่าครับ และสิ่งที่ขึ้นชื่อที่ผมอยากจะมาวันนี้นะก็คือกุ้งแม่น้ำย่างปิ้งอะไรประมาณนี้แต่เอ๊ะเห็นสภาพแล้ววันนี้น่าจะหมดแล้วครับคุณผู้ชมไม่น่าจะเหลือพอให้เราได้ถ่ายทำรายการแล้วก็ปิ้งกันต่อ แต่ว่าวันนี้ผมนัดผู้ชายคนหนึ่งไว้นะฮะชื่อพี่ต้อที่เราเจอกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันนี้เอาเจอแล้ว เดี๋ยวก่อน ผู้ชายคนนี้เขามาทำอะไรกับอ่าโซนย่างปลานะฮะพี่ต้อครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่กำลังกำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
โอ้โหย มาดูปลาเขาเขาเอาปลามาย่างปลาเขาเรียกว่าปลาทับทิมเอาปลาเอาปลาทับทิมมามามา
ปลา เอาเหรอ ไม่แต่วันนี้ผมจะผมจะมาหาผมอยากกินกุ้งแม่น้ำย่างแต่ว่ารู้สึกมันหมดแล้ว
มาคลุกเกลือ โอ้ย วันนี้กุ้งขายดีมาก
อืม
โอ้ยดูผู้คนคนเยอะแยะมากเลย
ครับ
มาไม่ทันกุ้งโหย่างไม่ทันเลยมันเยอะมากเลยจริง
ไม่ทันเหรอ จริงจริงเหรอพี่ งั้นเปลี่ยนเปลี่ยนใจเป็นปลาได้ไหม
ได้เป็นปลาได้ไหม
เป็นปลาเอาละเป็นปลาก็ปลาก็ปลาเอาอุ้ยแต่ตัวใหญ่มากพี่ต้อ
ปลาสุดยอดเลยสุดยอดมากเลยโอ้โหนี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาทับทิมฮะ
อันนี้คือปลาทับทิม
ใช่เขาเขาเอาเนี้ยอะไรคลุกคลุกเกลือ
เขาเรียกว่าอะไรคลุกเกลือ
คลุกเกลือ คลุกเกลือแล้วมาย่าง
ต้องปลาทับทิมคือปลาน้ำจืดหรือว่าน้ำเค็มพี่น้ำจืด
ปลาน้ำจืดครับปลาน้ำจืด
โอ
อร่อย้มากคือปลาทับทิมเนี่ยเออที่ผมรู้มาเนี่ยเออโครงการพระราชดำริ
นึกว่าเขาเลี้ยงกัน ครับ อ๋อ
เนี่ยแหละถึงมีปลาทับทิมให้พวกเราได้ทาน
ครับ
สังเกตไหมว่าปลาปลาปลาที่อยู่ในในในแม่น้ำบ้านเราเนี่ยจะเป็นปลาที่มีก้างฝอยเยอะแยะหมดเต็มไปหมดเลย
ครับ แต่จริงๆแล้วเป็นปลาธรรมชาติที่อยู่ในแม่น้ำจริงๆหรือเปล่าครับพี่หรือว่า
จริงครับเพาะพันธุ์ผสมพันธุ์กันเกิดมาเป็นใช่เกิดมาเป็นปลาทับทิม
ในแม่น้ำเลย นี่ก็คือ ปลาทับทิมย่างเขาเรียกว่าย่างเกลืออืมนี่
เกลือเออเพราะอะไรเพราะอะไรถึงย่างเกลือ
เพราะว่าเมื่อกี้เชฟที่บอกผมไปแล้วว่ามันจะคงความสดใช่
รักษาความสด
รสชาติ
ไม่ให้มีคาว
ดึ งครับดึงรสชาติความสดความอร่อยออกมาความหวาน
ใช่ ใช่อร่อยมากเนื้อจะนุ่มและนี่อะไรเขาเรียกอะไร
ครับ นี่ก็คือขนมจีนเป็นเครื่องเคียง
ขนมจีนอ๋อเป็นเครื่องเคียง
ก็จะมีผักมีผักต่างๆครับแล้วก็
มีผัก ใช่และนี่
ที่สำคัญคือนี่เลยครับ น้ำจิ้มรสเด็ดที่เรียกว่าแซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียพี่ต้อ
น้ำจิ้ม อ๋อ ไหนไหนต้องต้องลองชิมดูดิวดิวเปิดนี่นี่
ครับ
โอ้โหเป็นไงนี่นี่นี่
ไอ้เหี้ย
นี่ นี่
อืม
ไม่มีก้างฝอยนี่นี่เนื้อมันอือหือดูดิ
เนื้อขาว นุ่มเด้งอืม
นี่แล้วแล้วแล้วใช้น้ำนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
อืม
นี่ราด โอ้โห
อื
นี่
ม
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อือหืออย่างนี้นะเสร็จเรียบร้อยนะนี่นี่
ครับ มีเครื่องเคียงเครื่องเคียง
นี่นี่นี่
ขนมจีนขนมจีน
นี่ขนมจีน นี่ต้องครบต้องครบ
ครับ
โอ้โหนี่นี่ต้องครบ
อ่าแล้วผักนิดหน่อยผักนิดหน่อยพี่ต้อ
นี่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 อือหือ นี่ผักผัก
ผักนิดหน่อยผักนิดหน่อย
นี่ผักชีฝรั่งนี่นี่พอกินเสร็จนะ
ครับ อ่านะหนึ่งสองสาม
อือหือ
เอีย อืม
อือ ฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดนะที่ดูทางรายการแล้วเนี่ยรบกวนนะครับ
นะฮะ
ขึ้นรถเดินทางมาถึงวัดแล้วมากินมาช็อปเงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะอย่านิ่ง อย่าอยู่เฉย
ถูก
มาซะมาเร็วๆ
ใช่ สดสะอาดอิ่มแล้วก็อิ่มบุญด้วยได้บุญแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วประทานกันดีกว่า
<laughs> อร่อยอร่อยด้วยครับใช่ เรา กินต่อกินต่ออร่อยมากกุ้งอร่อยมากสดๆ
นี่นี่นี่เอ้ยปูม้าปูม้าปูม้า เขากินอย่างนี้เลยไหมพี่
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์ รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
หนังสือการ์ตูนพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจัดจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
คุณผู้ชมครับโรคหัวใจเป็นโรคที่มีความอันตรายค่อนข้างมากนะครับถ้าดูแลไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีนะฮะทั้งมนุษย์และก็สัตว์นะฮะรวมไปถึงสัตว์นะครับโดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวของคุณนะฮะเคยรู้จักโรคหัวใจในสุนัขหรือแมวไหมครับวันนี้น่าสนใจมากนั่นก็คือเขาสามารถเป็นโรคหัวใจได้ด้วยนะฮะถ้าคุณดูแลไม่ถูกต้องตามวิธีที่ควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไปพบกับเรื่องราวต่างๆของโรคหัวใจในสุนัขและแมวนะครับที่ได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยจากคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเพื่อเป็นข้อมูลดีๆในการดูแลน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงที่รักของคุณพร้อมแล้วไปพบกันเลยครับ
ผู้เลี้ยงน้องหมาและน้องแมวอาจมีความกังวลว่าน้องหมาและน้องแมวของตัวเองจะเป็นโรคหัวใจหรือไม่ และถ้าเกิดเป็นแล้วจะรักษายังไง จริงๆแล้วคือโรคหัวใจของน้องหมาและน้องแมวนั้นสังเกตได้จากอาการป่วยในขั้นแรกเริ่มได้ก่อนที่จะพาไปพบสัตวแพทย์โดยมีอาการเบื้องต้นที่เราจะตั้งข้อสงสัยได้ว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะป่วยเป็นโรคหัวใจก็คือสัตว์เลี้ยงของเราจะมีอาการเหนื่อยง่ายกว่าที่ควรหรือเคยเช่นเดินขึ้นบันไดวิ่งเล่นไม่กี่นาทีก็เหนื่อยหอบมากให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยว่าสัตว์เลี้ยงของเราอาจจะป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่ดังนั้นจึงควรพาไปพบสัตวแพทย์สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหัวใจของน้องหมาและน้องแมวนั้นในกรณีที่สัตว์เลี้ยงของเราไม่ได้เป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่เกิดสาเหตุที่ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเป็นโรคหัวใจได้ในภายหลังอาจเกิดจากปัจจัยทางด้านอายุส่วนเรื่องการรักษานั้นโรคหัวใจในน้องหมาและน้องแมวสามารถรักษาได้ทั้งวิธีการใช้ยาและการผ่าตัดโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้วิธีการรักษาด้วยยาและจะต้องพาสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์ตามนัดขอขอบคุณคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาในวันนี้
สนับสนุนโดย ร้านโรม่า ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ทรงคุณค่า นำเข้าจากยุโรป โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอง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 
หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจที่เรียกได้ว่าเป็นของดีของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาหารการกินศิลปะวัฒนธรรมงานฝีมือที่คุณคิดว่าเจ๋งและดีนะครับเขียนจดหมายมาบอกเรานะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอในขณะนี้ไม่แน่นะครับเรื่องราวของคุณอาจจะถูกนำมาออกอากาศก็เป็นได้นะครับแต่ช่วงนี้นะครับของดีเมืองไทยยังไม่หมดเพียงเท่านี้มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจไปติดตามได้เลยครับ
ก่อนอื่นก็ขอกราบเรียนว่าคณาจารย์ บุคลากร ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน มีความภาคภูมิใจ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์ประธานกำเนิดมหาวิทยาลัย คือสมเด็จพระราชปิตุจฉา เจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ซึ่งก็คือสมเด็จพระราชปิตุจฉา หรือสมเด็จป้าของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ที่ในสมัยนั้น พระองค์มีพระเมตตาและมีสายพระเนตรยาวไกลที่อยากให้เยาวชนคนไทยสามัญชนทั่วไปได้มีโอกาสเรียนหนังสือ ก็ทรงตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูสตรีเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ได้สนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่านที่จะจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทสังคมไทย สังคมอาเซียน สังคมโลกที่เราจะต้องเข้าสู่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมีบทบาทในการจัดการศึกษาที่จะพัฒนาเยาวชนคนไทยให้มีความพร้อม แล้วก็เป็นการพัฒนาสังคมไทย ในเรื่องของเอ่อการเข้าสู่หรือเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเราเนี่ยได้เตรียมมาประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของภาษา เรารู้กันว่านอกจากภาษาไทยซึ่งเราถือว่าเป็นภาษาประจำชาติเราแล้ว ภาษาที่สำคัญอีกภาษาหนึ่งคือภาษาอังกฤษ และในประชาคมอาเซียนเองก็ถือว่าเป็น working language มหาวิทยาลัยก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาทักษะภาษาให้กับอาจารย์ ให้กับนักศึกษา ทั้งในรูปของการอบรม Short Course Training ทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ สอดแทรกในหลักสูตรในรายวิชาต่างๆ ก็ขอเชิญนะคะ ได้มาศึกษาหลักสูตรต่างๆ ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก หลักสูตรที่เราสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์ภาษาจีน ครุศาสตร์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนานาชาติ และ การบริหารธุรกิจการบินนะคะ ก็เชิญศึกษารายละเอียด แล้วก็มหาวิทยาลัยพร้อมที่จะ ตอบข้อซักถามในรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็ขอกราบเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าค่าเล่าเรียนเนี่ยไม่ได้แพง เป็นค่าเล่าเรียนแบบคนไทย มหาวิทยาลัยต้องการที่จะร่วมพัฒนาศักยภาพของบัณฑิตเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐ ของสังคม เตรียมให้บัณฑิตของเราเนี่ยมีงานทำในประชาคมอาเซียนนะคะ ก็ศึกษาจากเว็บได้ค่ะ
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
หนังสือการ์ตูนพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจัดจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
คุณผู้ชมครับ อีกเพียงไม่กี่วันก็จะเข้าสู่วันเข้าพรรษา แล้วก็อาสาฬหบูชาแล้วนะครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีก สอง วันด้วยกันนะ ยังไงชาวพุทธก็อย่าลืมนะครับ งดเหล้าเข้าพรรษานะฮะ หรือว่าเที่ยวดึกๆแบบนี้ควรจะลดละเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของคุณ ส่วนช่วงท้ายรายการอย่าลืมติดตามเรื่องราวของพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ คติธรรมสอนใจดีๆ ที่ได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคย จากท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณ เจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ส่วนตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทางททบห้า อย่าลืมนะครับ เมืองไทยมีของดี พบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทย วันนี้ผม khem.monthon พร้อมทีมงานลาไปก่อน โชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
ก็ขอเจริญพรในท้ายที่สุดแห่งรายการก็ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่า สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะยังประโยชน์หรือความสุขมาให้ในความข้อนี้ก็หมายความว่าในหมู่ชนทั้งหลายนั้นจะมีความเจริญมาได้ต้องอาศัยความสามัคคีเช่นบุคคลที่อยู่ในครอบครัวถ้าหากว่าในครอบครัวมีความทะเลาะเบาะแว้งก็จะหาความสุขความเจริญในครอบครัวไม่ได้แล้วก็ยังชุมชนให้เจริญเติบโตไม่ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าหากว่าครอบครัวใดมีความสุขมีความสามัคคีตั้งแต่พ่อแม่สามัคคีกันบุตรได้เห็นก็บุตรก็มีความสามัคคีก็คือว่าเชื่อฟังในโอวาทของพ่อแม่และก็ช่วยกันนะรักษาครอบครัวให้มั่นคงชุมชนเหล่านั้นก็เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นประเทศชาติทำให้ประเทศชาตินั้นมีความมั่นคงแล้วก็อยู่อย่างผาสุกอย่างที่ผ่านๆมานั้นเราจะเห็นว่าในสังคมเรานั้นมีความแตกแยกต่างๆนานาแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีความสามัคคีกันรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายที่จะยังความสุขความเจริญให้แก่ประเทศชาติความสุขของสังคมเราหรือหมู่ชนของเรานั้นก็จะมีความสุขเขาเรียกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยความสุขในสังคมนั้นเพิ่มขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นในพุทธศาสนาสุภาษิตอันนี้ก็จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าถ้าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะมีก็จะยังความสุขให้เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชี้ชัดอยู่แล้วฉะนั้นก็ขอฝากไว้ในท้ายรายการก็ขอเจริญพร